สวัสดีครับ นี่ก็หลายมื้อแล้วครับบ่ได้เอาไก่ต่อมาโพสให้เบิ่งครับ เป็นไข้เป็นหวัดอยู่ครับกำลังไข้แน่ครับ เสียงกะ ยังเสียงก็ยังแหบๆอยู่ครับ มื้อนี้ก็เอาไก่ต่อครับมาโพสให้หลายคนได้ ชมครับ เป็น ไก่ต่อไก่ใหม่ครับ สอยของเขาจะไข่ ฝนดาวตกครับ ผมว่าที่ผมตั้งไว้นะครับ เห็นบ่ปลายสอยหางเขาครับ ไข่ไฟดอกฝนดาวตกนะครับ เห็นไหมครับ ไก่ตัวนี้จะเป็นก้านหางแดงครับ ตรงปลายต้นหางท่วนเขาสองข้างจะเป็น เอกลักษณ์ของเขาครับ เห็นไหมครับก้านหางเขาครับ เป็นก้านครับ ก้านสี น้ำตาลครับสีน้ำตาล สีน้ำตาลครับก้านหางเขาก็จะออกน้ำตาลครับ น้ำตาล ไก่สอยถึงครับสอยถึงสอยงามครับ ไก่ใส่ประมาณ 7-8 ขีดครับ ประมาณพอดีงามครับไก่ซ้ำนี่พอดีงามครับไก่หาวไก่ขี้ดื้อตัวนึงครับ หอนงามจักงามครับหน้าใส หน้าใสดีครับ ต่างหู กะเต็มแน่บ่เต็มแน่ครับ ต่างกระต่างแต่หูนี่ครับแต่ว่ากระต่างก็เปิดหน้าใสครับ ทางไกลงามครับหลุมหมอเขาหมอแกงก็มีครับทางไกลนี่ถือว่างามครับ เห็นไหมครับ เกี่ยวงอนลงมาเลยครับ ปลายฮอนแหล่ครับ เข้มครับตัวนี้เข้มงามครับไก่ตัวนี้ เลี้ยงง่ายครับไก่นุ่มต่อกำลังพอดีเด่นครับ ไก่พอดีเล่นพอดีต่อช่วง นี่แหละครับ ตุลามีนาครับตุลาธันวา ครับประมาณนี้ครับ มื้อนี้จะมาตอบคำถามที่หลายคนทักทายเข้ามาว่า ได้ไปแล้วบ่ครับได้ไปเอาของดีแล้วบ่ครับได้ไปเอาของดีที่ เว้าไว้บ่ครับที่เว้าไว้ ที่ลงไว้นะครับ ของดีก็ยังบ่ได้ไปครับยังบ่ได้ไปผมก็ว่า มันก็หลายปีเนาะผ่านมาหลายปีครับที่ว่า จุดนั้น ผมก็ได้ผ่านไปก็ ทุกปีครับผ่านไปทุกปีผมก็ ถือว่าทุกปีผมไปเอาผึ่งอยู่หั่นทุกปีครับผึ่งอยู่หั่นแหละ เพราะว่าป่านั้นมันจะมีผึ่งเพราะว่าป่าเนี่ยจะติดป่ายาง มีป่ายางแล้วมีภูมีเขาจะมีป่ายางแล้วก็ผึ่งจะไปกวนไฟเขาจะเวลาเขาจะกรีดยางผมก็ไปเอาออกให้ทุกปีครับอยู่หั่นน่ะ อยู่ตรงนั้น แต่ว่า ไก่ป่าไก่เชือนหลายครับหลายแห้ง หลายครับอยู่หันยังแตกโขบๆยังเป็นร้อยครับ ยังคือเก่าผมก็เลยสอบถามหลายคนว่า สอบถามคนที่แถวนั้นล่ะเขาเจ้ากรีดยางอู้คือหลายแท้ไก่บ่ได้มาเลี้ยงไว้ว่า อุ้ยป่านี่ไก่ป่าของแท้หลายแห้งเขาอยู่นี่ครับว่าเพิ่นมันก็เล่าสู่ฟังนะเอ้าผมก็เลยทักทายถาม บ่มีคนมาต่อมาเล่นมาต่อแล้วก็ มาหางบ่วงหางหยังมันคือหลายแท้ไก่ หลายคนแล้วมาหางมาเฮ็ดมาหางมาหยังหยังบ่มีไผได้จักคนครับ บ่มีไผได้ว่าได้จักคน มันเป็นจั่งใด จักเป็นจั่งใดไก่แตกยามๆก็บ่ถืกฮอดบ่วงเขานะหางบ่วงไว้เป็นร้อย ไก่แตกยามๆบ่ถืกบ่วงพอโตเขาเจ้าว่าเพราะเราเงิดหลาย เขาเจ้าจะยอมบ่ซื้อจนลางเที่ยจะบ่ไปกู้ครับ มันบ่ถูก แบบคล้ายๆแบบ จั่งใดล่ะ หลายคนล่ะว่ามาเล่นมาต่อมาอันนั้น ก็ บ่ได้ ยากแรงอยู่นั่น เพิ่นว่าหรือเจ้าที่เจ้าทานมันบ่ให้บ่เพิ่นว่านั่นนะครับเพิ่นว่า ผมก็ รู้จักอยู่ผมก็รู้จักอยู่แต่ว่าผมก็บ่เว้าสู่ เพิ่นฟังนะว่าผมก็ได้มา อยู่นี่แต่หลายปีแต่คราวนั้นแต่คราวยังบ่มีป่ายางนั่นล่ะ เพิ่นก็ถ้ายังเป็นป่าอยู่ครับที่ว่าคราวผมว่าพระธุดงค์เพิ่นมาอยู่หั่น เพิ่นให้ กิน ข้าวจากก้นบาตรของพระอาจารย์นั่นแหละผมก็ที่เล่าอัน ให้หลายคนได้ฟังนั่นแหละ เอายากครับไก่อยู่หั่นน่ะไก่ต่อหั่นหลายคนสิไปต่อไปเล่นหรือไปหางบ่วงหางหยังบ่ได้ครับยาก เพราะว่า คือก็จะคือว่าล่ะคือพระอาจารย์ว่าเจ้าที่เจ้าทานมันบ่ให้ ก็บ่ได้หรืออยากได้ของดีหรืออยากได้พญาไปเลี้ยงหรือเอาไปโอ้ยอยากได้พญา เอาไปรักสงรักษาไปเป็นของดีครับประจำกายของเจ้าของแล้วก็ประจำกายหรือหาอยู่หากิน หาอยู่หากินหาเงินหาทองหานั่นหานี่ หาหยังทุกอย่างแหละครับ ที่ว่าเป็นของดีประจำกายหรือเป็นของรักษาของเรารักสงรักษา ให้ไปขอเอาเพิ่นว่าครับ อยากได้อีหลีให้ไปขอให้แต่งขันห้าไปขอเอาเพิ่นว่า แต่งขันห้าธูปเทียน ไปขอเอานำเพิ่นอยากได้เพิ่นก็สิให้คันขอคันบ่ขอไปเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ครับ สิบ่หวังว่าได้โลดจังจั่งใดก็บ่ได้เพิ่นว่า แต่โคบๆอยู่เป็นร้อยก็บ่ได้พอโตนะ ไปลองโลดเขาเจ้าผมก็ได้ยินแต่นี่ล่ะแต่ว่าก็ผมก็สืบ ดอกถามเพิ่นอยู่หั่นนะครับถามเพิ่นอยู่เพิ่นก็ว่าหลายคนมาลองแล้ว หงอยกับเมียทุกคนครับ มีไผได้เพราะว่า หม้องนั้นถือว่า สุดยอดแฮง สุดยอดแฮงไก่นี่แต่โขบๆหลายครับ ผมก็คือว่าแหละ ผมก็ ว่าปีนี้ล่ะผมก็จะไปลองเบิ่งครับไปลองเบิ่ง แล้วผมก็จะไปเฮ็ดตาม ที่ผมบอกไว้ว่า แต่หลายปีมาผมก็เล่นมาเล่นมาหลายปีผมก็บ่ได้ไปขอจักเที่ยครับ แต่ว่าปีนี้ล่ะผมจะไปลองขอละมั่งธูปเทียน ขันห้าไปขอเอาของดีนำพญาเพิ่นเอามาเฮ็ดของดีประจำกายแล้วก็เอามา รักสงรักษาครับพอได้ หาอยู่หากินหานั่นหานี่พอได้โชคหมานพอได้คุ้มครองปกป้องรักษาเข้าดงเข้าป่าครับพอได้มีโชคมีชัยครับพอได้ มีนั่นมีนี่ไปครับมีโชคมีลาภนะครับ คือขายว่า ของดีมันมีประจำกายหรือมีประจำของ ตัวของตัวพญาเองครับพญาที่ผมได้ บอกจากคลิปนั้น หลายๆคนได้ฟังครับเพราะว่ามันแต่สมัยโบราณ อาจารย์เคยบอกว่า มันมีตำราหรือเป็นคาถา ประมาณว่าคาถา หัวใจ ไก่เถื่อนบ่ครับหรือ หัวใจไก่ป่าเนี่ย ประมาณนี้นะผมก็เพิ่น หรือคาถาประมาณคาถานี่ครับคาถาของ ไก่นี่ครับของไก่เถื่อนนี่ไก่เถื่อนหรือไก่ป่ามี อยู่จริงแล้วก็ สามารถเลือกให้จ่าฝูงหรือพญาเขามาหาได้ หรือมากินข้าว ก้นบาตร นำพระอาจารย์ได้แล้วก็ ให้ ลูกศิษย์ ให้บริวารของ พญาตัวนั้นเขามาหาเบิดของพญาเขามาแล้วพญาเขาก็จะไปบอก บริวารของเขาหรือ ไก่ตัวอื่นเขามาหามากินข้าว ก้นบาตรของพระอาจารย์ได้นี่คือเรื่องจริงเพิ่นว่าเพิ่นบอกสู่ฟังนะเพิ่นบอกสู่ผมฟังนะผมก็ ว่าจะ ไปลองมั้งครับปีนี้ก็เพิ่นที่ FC หลายคนทักทายเข้ามาว่า ผมไปลองแล้ว <laughs> ที่บอกไว้เคยไปลองหรือบ่ยังครับแต่หลายปีมานี่ผมก็ เป็น20กว่าปีแล้วครับ20 30ปีแล้วผมก็ยังบ่ได้ไปลองครับแต่ว่า อาจจะเป็นปีนี้บ่จักอาจผมจะไปลองเพราะว่า อาจอยากได้ของดีมารักษาแล้วก็มา คุ้มครองกายเฮาปกป้องรักษา หาอยู่หากิน หาอยู่หากินแน่ครับ พอดีมีโชคมีลาภครับ พอมีโชคมีลาภก็มี ของดีประจำกายเฮาล่ะพอได้ปกป้องรักษาไปไสมาไสเข้าดงเข้าป่าครับนี่ก็มีของดี ประจำป่าคือของนายพรานครับไปประจำกายของเฮาครับ มันก็คิดอยากได้ครับผมก็ จะไปเฮ็ดตามพระอาจารย์เพิ่นบอกลองเบิ่ง ถ้าโชคหมานครับถ้าโชคหมานเดี๋ยวผมก็จะ จะมาเล่าสู่ฟังครับว่าเป็นแบบใด แต่ว่าผมก็เคยได้มาอยู่ต่อยาวปานใดก็ได้ แต่ว่าก็บ่คือเพิ่นว่านะครับบ่คือเพิ่นว่า หมองหันนั้นยากอีหลีหลายคนก็ ผมบ่ได้สอบถามมันแล้วครับ สอบถามแล้วก็คุยมันแล้ว แต่ว่าผมก็บ่ได้ไปไกลจักเที่ยแต่ว่าผมก็ไปคือว่าไปเอาผึ้งอยู่จุดนั้น ผมก็ไปเอาผึ้งส่งดินหา ออกให้เพิ่นผมก็เลยได้สอบถามคือหลายแท้ยางเป็นไต่โคกโคกเลยครับเป็นร้อยครับ ไปทดสอบเบิ่ง ถ้าผมมีบุญวาสนาอีหลีผมอาจจะได้ ถ้าบ่มีผมก็อาจจะบ่ได้นะครับ มันเป็นที่ดวงของเราคือกันครับ ว่าเพิ่นจะให้บ่ครับผมก็จะไปขอลองเบิ่งครับ ถ้าให้ก็จะเป็นของดีของผมไว้ประจำกายรักษาก็ได้ เคลียร์เงินเคลียร์ทองครับเคลียร์เงินเคลียร์ทองเคลียร์นั่นเคลียร์นี่เคลียร์โชคเคลียร์ลาภผมมาหา ดูเคลียร์ได้ครับ <laughs> ดูเคลียร์ เพราะผมก็มักในนี่ก็เลี้ยงตัวนี้จุดนี้มากอะหลายปีแล้วครับ ก็เป็น20กว่าปีละ เลี้ยงมานี่ผมก็ยังบ่ได้ไปลองเบิ่งมีแต่ไปเล่นไปต่อ แต่ก็ได้มามันก็ คล้ายๆว่ายัง บ่ ยังขาดยังไปจักอย่างครับ ขาดแบบนั้นไปนะขาด ไปจักอย่างแบบคล้ายๆว่ายังมันเต็มที่นะครับ ก็เลยว่า ในปีนี้ล่ะจะไปลองเบิ่ง ให้ จังเอามาผมจะเอามาเล่าให้หลายคนได้รู้ได้ทราบว่าเป็นจั่งใดเป็นแบบใด หรือหลายคนจะเอาไปทดสอบเบิ่ง ก็บ่เป็นหยังครับนี่มันเป็นโอกาสดีๆ ของไผของมันครับ ที่ ได้ของรักสงรักษาได้ของ ปกป้องรักษาเราแล้วก็ พอได้โชคได้ลาภได้ คล้ายๆว่าเป็นของคู่กายเราไปไสมาไสก็ พอได้แคล้วคลาดครับแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทุกอย่าง ได้นะครับ ก็ผมก็เชื่อในจุดนี้ครับทุกมื้อนี้ผมเชื่อครับ เพราะว่า ผมอยู่ในดงในป่าก็มี สิ่งหลายๆอย่างครับหลายๆอย่างที่เราบ่รู้ครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาทักทายครับทักทายเขามาถามมาไถ่ว่าไปจั่งใดก็ถ้าจะฝืนไข้ครับถ้าจะฝืน ถ้าจะลุกได้คือกัน ก็ ช่วงลมหนาวมานี่ก็ ผมก็นั่นก็ เสียงเปลี่ยนเลยครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาติดตามรับชมก็ฝากคือเก่าครับฝากกดติดตามครับ ฝากกดกระดิ่งครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปวิดีโอของผมเดี๋ยวผมจะ ไปทดสอบและจะมาเล่าสู่หลายๆคนได้รู้ได้ทราบว่า มันจะเป็นแบบใด ผมจะได้บ่หรือจะโชคจะมานบ่ครับ ขอบคุณครับ